สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาเก็บ น้อยหน่าอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้กูรูจะเก็บเยอะหน่อย เมื่อวานกูรูก็เก็บ แต่ต้นไหนที่เราไม่เก็บที่เราไม่ได้ห่อเนาะห่อไม่ทัน นกมันก็จะกินแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า นกจิกกินไปสี่ห้าลูก ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยที่นกจิกกิน กูรูก็เอาทิ้งไป อันนี้มาให้พี่น้องดูเนาะ มาให้ทุกคนดูเนาะว่า ถ้าเราไม่ห่อมันก็จะถ้ามดแมลงอะไรไม่กิน ก็จะมีนกมากินแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ที่กูรูห่อมันก็จะสวยงามนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ห่อ นกมันจะรู้ก่อนเจ้าของนะคะ อันไหนสุกมันก็จะมาจิกกินเลย พอมันรู้ว่าใกล้จะสุกเนาะ เนี่ยกูรูเดี๋ยวก็จะเก็บ นี่ค่ะ เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บนะคะ เมื่อวานเราก็เก็บไปไปเยอะเหมือนกันค่ะ เมื่อวาน วันนี้เราจะเก็บขาย เมื่อวานเราเก็บไปแจกญาติพี่น้องกินกันเนาะ แล้วก็เก็บส่งให้แม่ด้วย ทางโน้นต้นโน้นเดี๋ยวกูรูก็จะไปเก็บ ต้นทางโน้นอีกนะคะ พี่น้อง มันมีทั้งหมดเจ็ดต้นนะคะ ตอนแรกกูรู้ว่าห้าต้น พอมานับดูมันมีอยู่เจ็ดต้นนะคะ น้อยหน่าของกูรูเนี่ย วันนี้เราจะเก็บเยอะหน่อยจะเก็บไปขายนะคะ พี่น้องจ้า ทางนู้นก็เยอะอยู่เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะเก็บน้อยหน่าก่อนนะคะ พี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะ มีความสุข ทั้งครอบครัวเลยนะคะ บุญรักษาค่ะ สวัสดีค่ะ